สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คุณได้ หก เหรียญกลับหัว ส่วนเขาได้ เจ็ด ดาบกลับหัวนะคะ วันนี้ระวังเรื่องการงานการเงินนะคะ ระวังคนที่เข้ามาแบบไม่ซื่อตรง อาจจะเอาเปรียบเรานะคะ เรื่องความสัมพันธ์อาจจะมีน้อยอกน้อยใจกันอยู่นะ ก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ แฟนได้เจ็ดดาบกลับหัวแล้วถือว่าดีขึ้น ถ้าเคยมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตจะผ่านพ้นไป แล้วก็ในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเขาเคยทำอะไรผิด เคยทำอะไรลับหลังคุณน่ะ เขาเลิกแล้วนะคะ มีไพ่ forgiveness ขึ้นมาด้วยชัดเจน ถ้าเกิดมีปัญหากันจะมีการขอโทษและการให้อภัยซึ่งกันและกันได้นะคะ Let your friend help you อาจจะต้องอาศัยคนกลางเข้ามาช่วยให้ปรับความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะ สำหรับคนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสได้วนกลับไปเจอกับคนรักเก่าที่อาจจะเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อนนะอาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อเนี่ยกลับมาทำให้คุณได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ยังไงก็ลองดูนะ